สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง Seonbi ทีวี นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแหล่งเรียนคอร์สออนไลน์จากเกาหลีที่ชื่อว่า K-MOOC นะครับ ก็คือ K-MOOC เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลี คือเหมือนเขาอะต้องการส่งเสริมให้ทุกคนอะสามารถเข้าถึงการศึกษาได้แบบไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็คอร์สต่างๆเนี่ยเขาก็จะรวมวิชาเรียนไว้เยอะมากครับ ก็คือเป็นวิชาที่เปิดสอนจริงในมหาวิทยาลัยต่างๆในเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นมอโซ โคเรีย ยอนเซ อีฮวา คยองฮี แล้วก็เรียกว่าค่อนข้างครบทุกศาสตร์ทุกแขนงเลย แล้วก็ความเลิศคือเขาเปิดให้ทุกคนเรียนฟรีครับ มีใบเกียรติบัตรให้ด้วย แล้วก็ใบเกียรติบัตรอันเนี้ยก็ไม่เสียเงินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่คนเกาหลีที่เข้าไปเรียนฟรีนะครับ คนต่างชาติหรือคนไทยอย่างเราก็สามารถเข้าไปเรียนได้เหมือนกัน คือแบบดีมากอะ บางคนอาจจะคุ้นๆ เพราะว่าอย่างของไทยเองอะก็มีแพลตฟอร์มแบบนี้เหมือนกันแต่ชื่อว่า ไทย MOOC นะครับ ซึ่งก็จะรวมคอร์สจากมหาวิทยาลัยต่างๆในไทย แล้วก็เปิดสอนฟรีเหมือนกัน แล้วก็มีใบเกียรติบัตรให้ด้วย ก็เกริ่นกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะเรียนแล้ว แต่ก่อนอื่นคือเราต้องสมัครสมาชิกเว็บไซต์ K-MOOC ก่อนนะครับ ซึ่งก็สมัครฟรีเหมือนกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย คือมันดีมากอะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครเลยนะครับ จริงๆอะคือเราเคยสมัครเมื่อนานมาแล้ว แต่วันนี้ก็จะลองสมัครแอคใหม่ไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับ ก็อาจจะมีตะกุกตะกักบางขั้นตอนด้วยก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์ เคมูค ดอท เค อาร์ นะครับ เค เอ็ม โอ โอ ซี ดอท เค อาร์ ก็จะปรากฏหน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้ แล้วก็ด้านซ้ายมันก็จะมี pop-up อะไรขึ้นมาก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ กดตุ่มนี้ได้เลย ทัชคี แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปสร้าง Account กันนะครับ ก็สมัครสมาชิกเว็บไซต์เนาะ กดที่ Register โอเค ก็ขึ้นมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เขาแนะนำว่าให้แบบว่าเราอะใช้ Google Chrome Browser อะไรเงี้ย หรือว่า Internet Explorer ในการสมัครมันจะแบบเสถียรกว่านะครับ อย่างเราก็ใช้เป็นของ Google Chrome อืม เพราะว่ามันสามารถมีฟังก์ชันให้ช่วยแปลเป็นภาษาไทยได้ด้วยอย่างนี้ เออ ก็สะดวกสบายไปอีกขั้นหนึ่ง โอเค อันนี้เขาก็บอกว่าเราสามารถผูกบัญชี Account กับ Facebook ได้ หรือ Google หรือ Kakao Naver ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สมัครผ่านอีเมลของตัวเองก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวเราเข้ามากรอกกันที่อีเมลกันก่อนเลย ก็กรอกกันเข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีเมลสำรองเนาะ ไว้แบบเผื่อเราลืมรหัสหรืออะไรอย่างเงี้ย Full name ก็คือเป็นชื่อนามสกุลจริงของเรานะครับ กรอกเป็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษไป ส่วน Public Username ก็คือเป็นชื่อที่จะปรากฏบนหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็เป็นชื่อเล่นก็ได้แล้วก็ได้ อืม อืม แล้วก็ตรงนี้ก็กรอกรหัสของเราเข้าไปนะครับ รหัสผ่าน เพราะตรงนี้ก็จะเป็นเพศนะครับ นี่ก็เป็นปีเกิด เป็นปีคศนะครับ City ก็คือจังหวัดอยู่เมืองไหนอะไรเงี้ย ก็พิมพ์ไปอย่างเรา Bangkok ประเทศนะครับ ก็ Thailand อันนี้ highest level of education completed ก็คือระดับการศึกษาล่าสุดของเรา ก็ใครจบปเอกก็เลือก doctorate ปโทก็ master นะครับ ใครจบปตรีก็ bachelor degree หรือว่าใครที่เรียนเป็นแบบพวกอนุปริญญาก็ associate associate degree นะครับ หรือว่าถ้ามัธยมปลายก็ secondary high school อย่างนี้ อืม ก็จะลดหลั่นกันไปเนาะ อย่างเราก็จบปตรีก็ bachelor degree แล้วตรงนี้เขาก็บอกว่า tell us why you interest in K-MOOC ก็คือบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากเรียนคอร์สของ K-MOOC อะไรเงี้ยก็เป็น optional เออบอกไปว่าทำไมก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่าอย่างอย่างเราก็จะบอก I want to learn Korean language อืมโอเค ก็แค่นี้ก็กด create account ได้เลย เรียบร้อย ทาง K-MOOC เขาก็บอกว่า since we send an email to activate your account, please log back in your site via account อืม ก็คือหลังจากสมัครไปใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปใน inbox ของอีเมลของเรานะครับ เขาก็จะมีปุ่มให้แบบเข้าไป activate ที่เข้าไปกด active ในอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปเราก็จะเข้ามา ล็อกอินกันนะครับ sign in เข้าไปก็คือเตรียมเข้าไปเรียนบทเรียนนะครับ ก็กดที่ตุ่มนี้ได้เลย ก็กรอกอีเมลแล้วก็password ต่างๆที่เราได้แบบสมัครไปเมื่อกี้ อืม แล้วก็กด sign in เข้าไป เรียบร้อย โอเค พอหลังจากนี้ก็เราก็สามารถเข้าไปเลือกคอร์สที่เราอยากเรียนได้เลยครับ นี่ก็เข้ามาตรงนี้ทุกคนกด explore course เพื่อเข้าไปดูว่ามีคอร์สอะไรที่เขาเปิดสอนบ้าง คือต้องบอกไว้ก่อนนะ คอร์สส่วนใหญ่เขาจะเป็นคอร์สแบบสอนเป็นภาษาเกาหลีอะ เพราะว่าเขาทำมาให้แบบคนเกาหลีเรียนเนาะ แต่มันก็จะมีบางคอร์สที่แบบว่าเป็นภาษาอังกฤษให้คนต่างชาติเรียนได้เหมือนกัน อืม ก็ดูที่ด้านขวานะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น section แบบหมวดคณะต่างๆ หรือว่าสับย่อยเป็นสาขาต่างๆ เป็นสาขาภาษาศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ อะไรอย่างเงี้ย อืม เยอะแยะ ก็เดี๋ยวให้เราโฟกัสที่ตรงนี้แล้วกันว่าเลือกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ English นะครับ อืม มันก็จะขึ้นมาเห็นไหม อันนี้ก็คือตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คอร์สที่สอนบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ อืม หน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็คือทุกคนเห็นไหมมันจะมีแถบ ready แถบ ing อะไรเงี้ย หรือแถบ end audit course คือแต่ละแต่ละอันนะมันจะแตกต่างกันนะ อย่างอันที่ขึ้นว่า ready ก็คือคอร์สอันเนี้ยเขากำลังแบบจะเปิดเทอมในเร็วๆนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดให้ทุกคนอะสามารถเข้าไปลงทะเบียนเรียนได้ อย่างคอร์สอันเนี้ย เอ่อ เซเคโร ทงฮานึน ฮันกุกกอ ก็คือเป็นคอร์สภาษาเกาหลีนะครับ ก็จากมซองคยุนกวาน ก็ซองคยุนกวานก็เป็นมหาลัยที่แบบซงจุนกิ ชาอึนอู อะไรอย่างนี้เรียนเนาะ ก็อันเนี้ยสองคอร์สเนี้ยจะเป็นคอร์สที่แบบยอดฮิตมากสำหรับแบบคนต่างชาติที่ต้องการเข้าไปเรียนภาษาเกาหลี คือตอนนั้นน่ะเราเคยเข้าไปเรียนคอร์สนี้ แล้วก็แบบคนไทยเรียนเยอะมาก เยอะมากจริงๆ อืม อันนี้ก็คอร์สจากมออีฮวานะครับ Poverty Inequality ก็จะแบบแนวแบบอะไรนะ ความไม่เท่าเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ย การพัฒนาต่างๆ พัฒนาโลก แล้วอันนี้ก็เนี่ยมันก็จะแบบมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษอยู่ Disaster Communication เป็นคอร์สอะไรก็ว่าไป มีคอร์ส เอ ไอ คือทุกคนเห็นมันภาษาเกาหลีอย่างเงี้ย แต่ความจริงมันจะมีคำแบบเป็น เขาเรียกว่านะ ซับไตเติลบรรยายด้วยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลไปเวลาเข้าไปเรียน หรือถ้าใครที่เข้ามาเหมือนเราอ่ะ จะเข้ามาเรียนภาษาเกาหลีใช่ไหม ก็กดเข้าไปเลย อันนี้โชกึปสอง อันนี้โชกึปหนึ่ง ก็คืออันนี้เป็นคอร์สพื้นฐานหนึ่ง แล้วก็นี่คอร์สพื้นฐานสองนะครับ ใครที่จะเข้ามาปูพื้นฐานคอร์สแรกก็ให้กดเข้าไปที่คอร์สนี้ อืม มันก็จะเข้ามาแล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคำบรรยายคอร์สนะครับ รายละเอียดต่างๆว่าเราจะได้เรียนอะไรบ้าง ซึ่งด้านขวาก็จะบอกรายละเอียดของคอร์สนะครับ ก็คอร์สนี้มีความยาว เก้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาที เรียน แปด สัปดาห์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงลงทะเบียนเนาะ ก็ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม แล้วก็คอร์สจะเปิดเทอมแบบในวันที่ แปด พฤศจิกายน จนถึง ยี่สิบหก ธันวาคม ก็คือเราสามารถเข้ามาเรียนได้เมื่อไหร่ก็ได้ในช่วงเวลานี้ อืม นี่เขาก็จะบอกอะไรบ้างนะ เป็นคอร์สเลคเชอร์ ความยาวเท่านี้ จะเน้นไปที่การปูพื้นฐาน ภาษาเกาหลี ไวยากรณ์ คำศัพท์ ประโยค อะไรอย่างนี้ อันนี้เขาจะเป็นคอร์ส syllabus คร่าวๆนะครับ ว่าแบบบทที่หนึ่งจะเรียนหัวข้ออะไร บทที่สองจะเรียนหัวข้ออะไร ก็สอนโดยอาจารย์จากมอซองคยุนกวาน University อืม โอเค ก็คือคอร์สอันเนี้ยมันจะเป็นคอร์สออนไลน์ใช่ไหมครับ ก็เราสามารถเข้ามาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ตามเวลาที่เขากำหนดอันนี้ แล้วก็บทเรียนน่ะมันจะทางอาจารย์เขาก็จะบอกว่าจะอัปเดตทุกวันพฤหัสหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเรียนแบบหนึ่ง week หนึ่งบทอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ถ้าใครอยากเรียนคอร์สนี้ก็สามารถเข้าดูแบบตัวอย่างวิดีโอก่อนก็ได้ว่าเขาจะได้เรียนอะไรบ้าง นี่ ซงจุนกิ อืม เคยเรียนที่นี่
When I think of Korea, I think of maybe that online by myself, and being online makes Korean a lot more.
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลงทะเบียนกันเลยดีกว่า ก็กดที่ enrollment นะครับ นี่ก็จะขึ้นว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ก็เขาก็จะบอกว่าคอร์สจะเปิดในวันที่ แปด ก็คือตอนนี้ยังเข้าเรียนไม่ได้ อืม หรือถ้าใครไม่อยากเรียนคอร์สนี้เราก็กด unenroll ก็ได้นะครับ อืม เดี๋ยวเราลองไปดูคอร์สอื่นกันบ้างดีกว่าที่เขาแบบเปิดสอนแล้ว อ๋อ อันนี้เขาก็จะขึ้นว่าแบบว่าเราลงทะเบียนที่คอร์สนี้เรียบร้อยแล้ว อืม เดี๋ยวเราลองไปดูคอร์สอื่นกันบ้าง อันนี้คอร์สนี้กำลังเปิดสอนอยู่นะครับ ก็ลองไปลงทะเบียนดูดีกว่าว่าหน้าตาคอร์สมันเป็นยังไง Poverty Inequality จากมออีฮวา ก็คือในแต่ละบทเรียนนะครับ เขาก็จะแบบมีบอกไว้ว่าเราต้องทำคะแนนให้ถึงเท่าไหร่ถึงจะได้แบบใบเกียรติบัตรอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นข้อตกลงของเขาเนาะ เราก็แนะนำว่าให้ทุกคนอ่ะเข้าเรียนครบทุกบท แล้วก็มันจะมีสอบพวก midterm สอบ final กิจกรรมที่พูดคุยกับอาจารย์อะไรเงี้ย ก็คือเป็นการเก็บคะแนนหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้เขาจะมี quiz หกสิบเปอร์เซ็นต์ discussion ในคลาสในคลาสเรียน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ final exam อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย นี่หัวข้อที่จะได้เรียน มีทั้งหมด หก week ด้วยกัน สิบสอง ชั่วโมง คอร์สนี้น่าสนใจมากๆ โอเค เดี๋ยวกด enrollment แล้วก็เข้าไปเรียนกันเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้เนาะ dashboard นี่ อัน dashboard ก็คือเป็นแบบ มันก็จะรวมทุกอย่างที่เราอะลงทะเบียนไว้ แล้วก็คอร์สไหนที่เราสามารถเข้าไปเรียนได้ เดี๋ยวเรากลับไปที่คอร์สนี้ของเรากัน ที่ลงทะเบียนไปเมื่อกี้ ก็กดเข้าไปเลย มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ครับ เขาก็จะแบบเกริ่นก่อนว่าอะไรบ้าง นี่เขาจะมีการสอบวันไหนบ้าง วันไหนบ้าง นี่เขาจะมีตารางให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็อ่านก่อนได้ มีเลคเชอร์ห้า week มีคะแนนสอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากเรียนจบแต่ละบทเรียน แล้วก็มี discuss- discussion question มีสอบ final คือเหมือนแบบเราเป็นนักศึกษา มหาวิทยาลัยเกาหลีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ นี่อันนี้ก็ week หนึ่งจะเรียนหัวข้ออะไรบ้าง week สองจะเรียนหัวข้ออะไรบ้าง อืม น่าสนใจมาก โอเค พอมาถึงปุ๊บ เราก็กด start course กันเลยนะครับ อ่ะ ก็มีคำบรรยายต่างๆ ก็อ่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าเรียนนะครับ ถ้าแปลไม่ออกก็ใช้ Google Chrome ช่วยแปลก็ได้นะครับทุกคน นี่ ก็กด next ต่อไป อ๋อ อันนี้เขาก็จะแบบมีบอร์ดให้คุยกับอาจารย์อะไรเงี้ย เป็นแนะนำตัวก่อน นี่ มีจากอะไรเนี่ย ชื่อปริ้นจากฟิลิปปินส์ จากเวียดนาม จากนิวยอร์ก นี่มีคนไทยด้วย 안녕하세요 เจรึม นี่ จากประเทศไทย ก็เข้าไปแบบทักทายอาจารย์ก่อนได้นะครับทุกคน นี่ ต่อไปก็จะเข้าสู่บทเรียนแล้วก็ ก็จะมีวิดีโอเนาะบรรยาย แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นแบบ เอ่อ ซับไตเติล แต่เป็นภาษาอังกฤษ ก็เข้าเรียนได้เลย นี่
Hello everyone, let's get started. As an overview, this week explains what this course is about and introduces major questions and discussions that will be handled throughout the course.
ก็ถ้าสมมุติเราเรียนจบ
And then
เอ่อ คอร์สนี้ ไอ้บทเรียนนี้แล้วก็กดต่อไป มาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่ม progress ก็คือไว้ดูว่าเราอะทำคะแนนแต่ละ part ได้เท่าไหร่แล้วบ้าง เขาก็จะสรุปมาไว้ในหน้านี้ นี่ ก็เป็น quiz หนึ่ง เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็จะสรุปทุกอย่าง จนถ้าเราเรียนจบคอร์สแล้ว มันก็จะสรุปมาให้ว่าเราแบบ เออ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่จากเต็ม หนึ่งร้อย ซึ่งคะแนนที่เราต้องผ่านก็คืออย่างคอร์สภาษาเกาหลีที่เราเรียนนะครับ ต้องผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ อันนี้เราได้ เก้าสิบสอง ก็คือได้ใบเซอร์นะครับ ซึ่งกว่าจะแบบได้ใบเซอร์เงี้ยอาจจะต้องรออาจารย์เขาตรวจข้อสอบ final เนาะสักวันสองวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอเราเรียนจบคอร์สอะอาจารย์เขาจะแจ้งให้อีกทีครับ อืม อย่างนี้ก็เราเรียนไปแล้วเขาก็จะแบบมีบอกว่า week นี้เราทำผ่านกี่ข้อกี่ข้ออะไรอย่างเงี้ยเออ เหมือนแบบให้ feel แบบเรียนจริงๆเลย รอแล้วใช่ไหมครับ จะเข้าไปดาวน์โหลดใบเกียรติบัตร ก็ให้ทุกคนคลิกไปตรงที่ชื่อของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Profile นี่มันก็จะขึ้นมาว่าเราได้แบบเกียรติบัตรอันไหนบ้าง อันนี้ก็คือที่เราได้นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปเลย ก็จะขึ้นมาปรากฏเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็เข้าไปกด Print Certificate นะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นแบบภาษาเกาหลีหรือภาษาอังกฤษ อืม นี่ก็เรียบร้อย ก็การสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเนาะ แต่มันอาจจะแบบงงๆตรงที่แบบภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับ ถ้าอันไหนเราพอตอบได้เราก็จะตอบให้เนาะสำหรับใครที่ลงทะเบียนคอร์สภาษาเกาหลีในรอบนี้ไม่ทันก็อาจจะรอลงทะเบียนรอบถัดไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดสอนตลอดอะครับ ยังไงก็ลองเช็คอัปเดตเรื่อยๆที่หน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ารอติดตามข่าวตามเพจต่างๆที่เขาชอบเอามาลงอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ